ดูด้านหลังสิคะ ด้านหลังนะคะ เบาะสามารถหมุนคุยได้กับข้างหลังได้ทั้งสองสองอันเลยนะคะ หมุนได้เลยมีทีวีพร้อมนะคะ มีไฟพร้อม เบลมีครบทุกอันนะคะคันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ รอบค่ำรอบบ่ายนะคะ คันนี้พี่ขวัญแนะนำเลยว่าเหมาะกับรถครอบครัวมากๆ เหมาะกับรถครอบครัวมากๆ มากกว่า เจ็ดที่นั่ง มากกว่า สี่ ประตู มากกว่าหลายๆ ยี่ห้อหลาย ๆ แบรนด์ที่ใช้คำว่ารถครอบครัว นี่คือรถตู้ Toyota Ventury เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ โปรโมชั่น ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังตัวนี้ปีโฉมนี้จะเป็นแนวนี้นะคะ ยังเป็นไฟตัวเดิมอยู่ ไฟตัวเดิมนะคะ อันนี้แต่หน้าย้อยนะคะ ไฟตัวเดิมนะคะ สีขาวมุกค่ะท่านผู้ชมคะ มองยังไงก็สวย สีบางมาก เอามือเนี่ยค่ะ สีบางจริงๆคันนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กออกจากศูนย์นะคะ เป็นเป็นเบสิกของโตโยต้าหกหกก้าน สวยหรู ยางใหม่อีกนะคะ ดูด้านหลังสิคะ ด้านหลังนะคะ เบาะสามารถหมุนคุยได้กับข้างหลังได้ทั้งสองสองอันเลยนะคะ หมุนได้เลยมีทีวีพร้อมนะคะ มีไฟพร้อม เบลมีครบทุกอันนะคะ คันนี้ เนี่ยพรม พรมปูทั้งคันนะคะ ไม่มีใครได้เนี่ย พรมอย่างดีนะคะ ท่านผู้ชม พี่ขวัญรบกวนตาน้องน้องขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูเบาะด้านหลังเลย ไม่มีเบาะอันไหนขาดนะคะ ท่านผู้ชม ไม่มีเบาะชำรุดนะคะ ท่านผู้ชม ไม่มีแน่นอนนะคะ ไม่มีเบาะขี้บุหรี่จี้ ไม่มีกลิ่นบุหรี่ ไม่มีอะไรนะคะ สะอาดสะอ้านคันนี้ รถบ้านแท้ๆ นี่ ใช้มือแค่แตะค่ะท่านผู้ชม มือแค่แตะนะคะ อ่ะ นี่แค่นิ้วแตะนะคะ แค่นิ้วแตะนะคะ สเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน สวยมากค่ะ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ย บอกเลยนะคะ จะเหมือน Fortuner เลย คุณสามารถพับเก็บเบาะตรงนี้ได้เลย แต่แรงวันนี้พี่ขวัญกระดูกยังไม่ดี พี่ขวัญยังไม่ได้ทำให้ดู คุณสามารถพับเก็บเบาะ ใครเห็น Fortuner บ้าง ใครรู้จัก Fortuner ที่ที่ที่เวลาเขาเก็บเบาะ พับเลยค่ะ ขึ้นไปแขวนไว้มุมนั้นได้เลย พับขึ้นไปแขวนเลยนะคะ มันจะมีที่แขวนนะคะท่านผู้ชม เบาะก็ใหม่ค่ะ พื้นก็ใหม่ รถก็ใหม่ ท่านผู้ชมค่ะ เบาะก็ใหม่ พื้นก็ใหม่ ท่านผู้ชมค่ะนะคะ ฟิล์มก็สวยนะคะ ฟิล์มใหม่นะคะอ่าฟิล์มยังดีอยู่เลยนะคะ ยี่ห้อรามิน่าอย่างดีเลยนะคะ ด้านนี้ต้องเปิดเองนะคะ ด้านนี้ต้องเปิดเองนะคะ เราจะมีอัตโนมัติฝั่งนั้น ด้านนี้ใช้ manual นะคะ ด้านนี้ใช้ manual นะคะท่านผู้ชม และพี่ขวัญจะสั่งเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องไปจับอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่าเห็นไหมคะ อ่าอันนี้พี่ขวัญสั่งตรงตรงพวงมาลัยนะคะตรงข้างพวงมาลัย แล้วพี่ขวัญจะสั่งปิดโดยที่ไม่ต้องมีใครไปจับตรงนั้นเลย สั่งปิดแล้วนะคะ อ่ามาแล้ว ไม่ใช่ผีหลอกนะเกียร์ออโต้ค่ะ ขับเลยจ้ะใครขับได้ ขับเกียร์ออโต้ง่ายแอร์แบ็กคู่จ้ะท่านผู้ชมขา safety นะคะอุปกรณ์ด้านหน้าเนี่ยเบรกมือ นี่สำคัญนะสำคัญนะเนี่ย สำคัญนะคะเบรกมือนะคะมาดูสิ หน้าตาของ Ventury มันเป็นยังไงอย่างนี้เอง เหมือนรถตู้ basic ทั่วไปเลยนะคะหม้อลมเบรกค่ะสวยงามนะคะไม่มีกรอบไม่มีแตกค่ะเอี่ยมๆใหม่ๆนะคะน้ำยาแอร์ค่ะเอ๊ะคันนี้น้ำยาแอร์ขาดไหมดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยค่ะดูท่อยางสิคะนี่รถปีสิบสามยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะคะหม้อ ทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีกรอบวันนี้พี่ขวัญขอลาก่อนขอบคุณค่ะ